กรมทรัพยากรน้ำทำงานบริหารน้ำทั่วแดนไทยแก้วิกฤตความแห้งแล้งทั่วไปทุกคนแก้ไขให้ทันท่วงที
ช่วยกันอนุรักษ์แหล่งน้ำที่ทั้งจัดการบริหารให้ดี
น้ำท่วมดินถล่มอันตรายถึงชีวิตเรามีหน้าที่ช่วยเหลือปวงชน
ด้วยพระบุญญาบารมีเทพองค์จักรีพระภูมิพล
ทรงวิตกเหลือหากแม้นผู้คนทั่วทุกกลุ่มชนเดือดร้อนเรื่องใด
พระทรงวางแนวทางเป็นพระปรีชาองค์มหาราชไทย
พระราชดำรัสเป็นแนวทางให้ทุกฝ่ายดำเนินการได้สอดคล้องต้องกัน
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังมาพบกันอีกครั้งนะคะกับรายการน้ำคือชีวิตจากกรมทรัพยากรน้ำประจำวันอังคารที่ สี่ กรกฎาคมทาง AM แปดเก้าหนึ่ง กิโลเฮิรตซ์ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาสิบนาทีเป็นต้นไปจนถึงเวลา สิบนาฬิกาค่ะวันนี้ดิฉันลันธนัทพัฒน์ทองอนุพงศ์รับหน้าที่ดำเนินรายการอยู่เป็นเพื่อนกับคุณผู้ฟังค่ะซึ่งวันนี้เราจะอยู่ด้วยกันเป็นเวลา ยี่สิบ นาทีโดยประมาณนะคะเนื่องจากมีรายการพิเศษจากทางสถานีวิทยุค่ะ ในช่วงแรกของรายการดิฉันมีรายงานข่าวมาฝากคุณผู้ฟังกันอีกเช่นเคยค่ะ วันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสี่นาฬิกา นายวราวุฒิ ศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ลงพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ ติดตามการนำพลายศักดิ์สุรินทร์ ซึ่งรัฐบาลไทยมอบให้แก่รัฐบาลศรีลังกา กลับมารักษาอาการป่วยที่ประเทศไทยภายใต้การดูแลอย่างใกล้ชิดจากสัตวแพทย์ พร้อมด้วยควานช้างไทยจากสถาบันคชบาลแห่งชาติ และหัวหน้าชุดควานของศรีลังกาจากสวนสัตว์เดฮิวาลา ที่ช่วยปฏิบัติหน้าที่ในการร่วมดูแลช้างระหว่างเดินทางบนเครื่องบินขนส่ง เที่ยวบิน เอ เอส เอส ห้าเจ็ดศูนย์หนึ่ง ซึ่งเป็นครั้งแรกของไทยในการขนย้ายสิ่งมีชีวิตที่มีขนาดใหญ่ที่สุดที่เคยบินมา โดยมีดอกเตอร์ยุทธพลอังกินันท์ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นายจตุพรบุรุษพัฒน์ ปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นายพิชิตสมบัติมาก รองปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นายอรรถพลเจริญชันษา อธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง รักษาราชการแทนอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช และนายสุกิจจันทองผู้อำนวยการองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องร่วมรอรับ ณ บริเวณคลังสินค้า ท่าอากาศยานนานาชาติเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ ในพระอุปถัมภ์เพื่อเฝ้าระวังและสังเกตอาการเป็นระยะเวลาอย่างน้อย สามสิบ วัน ภายใต้ระเบียบการควบคุมโรคระบาดสัตว์ของกรมปศุสัตว์เพื่อป้องกันโรคติดต่อบางชนิด พร้อมการตรวจสุขภาพโดยละเอียดและทำการรักษาอาการป่วยต่อไป นายวราวุธได้กล่าวขอบคุณนายกรัฐมนตรีที่ได้ให้การสนับสนุนการดำเนินงานในครั้งนี้ ซึ่งการนำช้างพลายศักดิ์สุรินทร์กลับมายังประเทศไทยจนประสบความสำเร็จ เกิดจากความร่วมมือกันของทุกภาคส่วน อันประกอบด้วยสถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงโคลัมโบ กระทรวงการต่างประเทศ กรมปศุสัตว์ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กรมศุลกากร กระทรวงการคลัง การท่าอากาศยานเชียงใหม่ กระทรวงคมนาคม และกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เริ่มตั้งแต่เอกอัครราชทูตไทยณกรุงโคลัมโบ ได้เข้าเจรจาทางการทูตกับรัฐบาลศรีลังกา เพื่อนำช้างกลับมารักษาอาการบาดเจ็บที่ประเทศไทย กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ได้ขอรับการสนับสนุนงบประมาณจากรัฐบาล ในการลำเลียงขนส่งช้างมีการประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในเรื่องของเอกสารสำคัญต่างๆจนเป็นที่เรียบร้อย ก่อนมีการเคลื่อนย้ายช้างออกจากประเทศศรีลังกากลับมายังประเทศไทย พร้อมขอขอบคุณรัฐบาลศรีลังกาที่ให้ความอนุเคราะห์ส่งช้างกลับมาประเทศไทย และขอขอบคุณพี่น้องประชาชนไทยที่ติดตามการนำพลายศักดิ์สุรินทร์กลับมารักษาอาการป่วยที่ประเทศไทยมาโดยตลอด โดยก่อนที่จะมีการเคลื่อนกรงของพลายศักดิ์สุรินทร์ออกจากบริเวณคลังสินค้า นายวราวุธยังได้ให้น้ำแก่พลายศักดิ์สุรินทร์และฉีดพ่นน้ำบริเวณกรงด้านนอกเพื่อลดความร้อน ก่อนยืนส่งขบวนของพลายศักดิ์สุรินทร์บริเวณทางออกคลังสินค้า เพื่อเดินทางต่อไปยังจุดกักโรค ณ สถาบันคชบาลแห่งชาติจังหวัดลำปาง ซึ่งปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ได้เดินทางล่วงหน้าไปรอรับในเวลา สิบแปดนาฬิกาพร้อมเฝ้าสังเกตการณ์การขนย้ายกรงและการนำพลายศักดิ์สุรินทร์ออกจากกรง โดยมีทีมสัตวแพทย์ผู้เชี่ยวชาญและควานช้างขององค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ดูแลอย่างใกล้ชิด ซึ่งตามขั้นตอนจะต้องมีการกักกันโรคภายใน สามสิบ วัน มีการสังเกตอาการของช้างว่ามีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ดีพอหรือไม่ ในการปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมใหม่ของประเทศไทยทั้งนี้ประชาชนที่สนใจสามารถติดตามความเป็นอยู่ของพลายศักดิ์สุรินทร์ผ่านกล้องวงจรปิดได้ทาง เฟซบุ๊ก ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยจังหวัดลำปาง The Thai Elephant Conservation Center ลำปาง ข่าวต่อมาค่ะ วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบนาฬิกา นายจตุพรบุรุษพัฒน์ ปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการพิจารณาการใช้ประโยชน์ในเขตป่าสงวนแห่งชาติ ครั้งที่ หกทับสองพันห้า ร้อยหกสิบหก โดยมีผู้ทรงคุณวุฒิและคณะกรรมการจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม และมีกรมป่าไม้ทำหน้าที่ฝ่ายเลขานุการณห้องประชุมชั้น สิบเจ็ด กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และผ่านระบบการประชุมทางไกลวิดีโอคอนเฟอเรนซ์เพื่อพิจารณาการอนุญาตให้หน่วยงานของรัฐและเอกชนเข้าใช้พื้นที่ และทำประโยชน์ในเขตป่าสงวนแห่งชาติ และการขออนุญาตปลูกสร้างสวนป่าหรือปลูกไม้ยืนต้นภายในเขตป่าสงวนแห่งชาติ ที่ประชุมได้เห็นชอบการขอใช้พื้นที่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติของส่วนราชการและเอกชนจำนวน สิบห้า คำขอ อาทิ องค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี ขอใช้พื้นที่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าเขากรวดและป่าเขาพลอง เพื่อก่อสร้างอาคารศูนย์พัฒนาบุคลากรขององค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี กรมทรัพยากรน้ำขอใช้พื้นที่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าดงใหญ่ เพื่อจัดทำโครงการอนุรักษ์ฟื้นฟูลำนางรอง เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าดงใหญ่ อำเภอโนนดินแดง จังหวัดบุรีรัมย์ รวมถึงได้เห็นชอบการขออนุญาตปลูกสร้างสวนป่า หรือปลูกไม้ยืนต้นภายในเขตป่าสงวนแห่งชาติขององค์การอุตสาหกรรมป่าไม้จำนวน สิบสาม คำขอ โดยขอให้ปฏิบัติตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องอย่างเคร่งครัด มีแผนการดำเนินงานที่ชัดเจน โปร่งใส คำนึงถึงประโยชน์ของประชาชนและประเทศชาติ พร้อมดูแลรักษาทรัพยากรป่าไม้ในพื้นที่ นอกจากนี้ที่ประชุมยังได้รับทราบผลการทบทวนและติดตามผลการประชุมคณะกรรมการพิจารณาการใช้ประโยชน์ในเขตป่าสงวนแห่งชาติ ผลการดำเนินงานโครงการจัดทำที่ดินทำกินของรัฐบาล การรายงานผลการดำเนินการตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การปรับลดเนื้อที่คำขออนุญาตโครงการจัดที่ดินทำกินให้ชุมชนตามนโยบายรัฐบาลที่คณะกรรมการพิจารณาการใช้ประโยชน์ในเขตป่าสงวนแห่งชาติให้ความเห็นชอบในหลักการไว้แล้ว ข่าวต่อมาค่ะ วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายภาดล ถาวรกิจรัตน์ อธิบดีกรมทรัพยากรน้ำ พร้อมด้วยนายนิรุต คูณผล ผู้อำนวยการกองการจัดสรรน้ำ และนายนิมิตโคตรบัว ผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรน้ำที่ เก้า ร่วมประชุมเวทีประชุมสร้างความเข้าใจ โครงการและแผนการดำเนินกิจกรรมและการจัดทำแผนน้ำ ชุมชนในองค์กรผู้ใช้น้ำ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่จังหวัดน่าน โครงการวางแผนการบริหารจัดการน้ำระดับพื้นที่ ผ่านกลไกความร่วมมือระหว่างองค์กรผู้ใช้น้ำ และภาคีหน่วยงานระดับท้องถิ่นจังหวัด ในพื้นที่จังหวัดตัวอย่างเพื่อการประหยัดน้ำใช้น้ำคุ้มค่า และใช้วิทยากรพร้อมการขับเคลื่อนภายใต้แผนงานยุทธศาสตร์เป้าหมายด้านสังคมระยะสาม และนายภาดลถาวรกิจรัตน์ อธิบดีกรมทรัพยากรน้ำ ได้ร่วมเป็นวิทยากรบรรยายพิเศษหัวข้อ บทบาทของกรมทรัพยากรน้ำในการขับเคลื่อนการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ ณ โรงแรมน่านบูติกแอนด์รีสอร์ท อำเภอภูเพียง จังหวัดน่าน ข่าวต่อมาค่ะ วันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายสุเมธสายทอง ผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรน้ำที่ หก มอบหมายให้ส่วนอนุรักษ์ทรัพยากรน้ำที่สอง ฉะเชิงเทรา พร้อมด้วยส่วนสำรวจและออกแบบ ดำเนินการรับฟังความคิดเห็นของประชาชน ตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรี ว่าด้วยการรับฟังความคิดเห็นของประชาชน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด โครงการอนุรักษ์ฟื้นฟูอ่างเก็บน้ำเขามันเทศ หมู่ สิบสาม ตำบลทุ่งพระยา อำเภอสนามชัยเขต จังหวัดฉะเชิงเทราครั้งที่สอง ณ ศาลากลางบ้านหมู่ สิบสาม ตำบลทุ่งพระยา อำเภอสนามชัยเขต จังหวัดฉะเชิงเทรา ผู้เข้าร่วมประชุมประกอบด้วย นายกองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งพระยา กำนันตำบลทุ่งพระยา ประชาชนหมู่ที่สี่ หมู่ที่หก หมู่ที่สิบ และหมู่ที่สิบสาม รวมจำนวนทั้งสิ้น ห้าสิบเก้า คน ผลการรับฟังความคิดเห็นที่ประชุมมีมติเห็นชอบให้สำนักงานทรัพยากรน้ำที่หก ดำเนินโครงการดังกล่าว และทั้งหมดนี้ก็เป็นข่าวที่ดิฉันนำมาฝากคุณผู้ฟังในวันนี้นะคะ ช่วงนี้พักฟังเพลงกันสักครู่ กลับมาติดตามกันในช่วงท้ายของรายการในช่วงหน้าค่ะ
อยากบอกว่าไอ้หลงอีลานางเอ้ยแม่นเกือบตาย
หันเจ้าบ่มีไผก็อยากได้เจ้ามาเคียงกาย
ไอ้มักเจ้าเดินนางเอ้ยมักเจ้าบักคักบอกเลยไม่อยากลองฮักคนดีอกหักกี่ทีก็ยอม อยู่คนเดียวจนชินบ่เคยได้ยินเรื่องหัวใจ มีความรักเมื่อใดก็บอกมีไผเขาอยู่ยาวบ่ทันได้เชยบ่เคยได้ชม ต้องทุกข์ระทมนอนจมกับความเสียใจ แต่พอมาเมื่อนี้มันใจบ่ดีย้อนเห็นเจ้า จากที่เคยนั่งเศร้าและเข็ดกับรักก็หายไป หากได้หักเธอแล้วต้องเสียใจ ก็ไม่เป็นไรอกหักแล้วไงไอ้ยอม
อยากบอกว่าไอ้หลงอีหลานางไอ้มันเกือบตายคันเจ้าบ่มีไผก็อยากให้เจ้ามาเคียงกายไอ้มักเจ้าเดินนางไอ้มักเจ้าบักคักบอกเลยว่าอยากลองฮักค ดีอกหักกี่ทีก็ยอม
อยากสิขอได้บ่ขอเจ้าคนนี้มาเป็นแฟน อยากสิเดินควงแขนกับน้องคนงามไปทุกวัน สัญญาถ้าเฮาได้คบเบิดทั้งหัวใจที่บ่มีไผมาแทนที่เจ้าได้แค่เพียงเจ้าบ่ทิ้งไปไอ้พร้อมให้เธอหมดทั้ง ใจ
โอ้ อีลาเอ้ย เจ้าเป็นคนผู้งามคัก เจ้าเป็นคนผู้งามหลายฟังอ้ายเจ้าสิบ่เสียใจแค่เปิดใจให้อ้ายก่อนฟังอ้ายอีลาเอ้ยเจ้าสิบ่ลงเอ้ยเป็นความหักที่เจ็บซ้ำย้อนว่าหักเจ้าหลายย้อนว่าหลงเจ้าคังเจ้าเป็นคนตาหักละไผสิทนละได้หากันได้บ่ให้อายได้ฟินละหัวใจบ่แม่นไผ ก็ได้ก็อายอยากได้เจ้า
อยากบอกว่าไอ้หลงอีลานางเอ้ยมันเกือบตายคันเจ้าบ่มีไผก็อยากให้เจ้ามาเคียงกายไอ้มักเจ้าเด้อนางเอ้ยมักเจ้าบักคักบอกเลยว่าอยากลองฮักคนดีอกหักกี่ทีก็ยอม
อยากสิขอได้บ่ขอเจ้าคนนี้มาเป็นแฟนอยากสิเดินควงแขนกับน้องคนงามไปทุกวันสัญญาถ้าเฮาได้คบมาทั้งหัวใจสิบ่มีไผมาแทนที่เจ้าได้แค่เพียงเจ้าบ่ทิ้งไปอ้ายพร้อมให้เธอหมด
ขอได้บ่ขอเจ้าคนนี้มาเป็นแฟน อยากที่เดินควงแขนกับน้องคนงามไปทุกวันสัญญาถ้าเฮาได้คบเบิดทั้งหัวใจสิบ่มีไผมาแทนที่เจ้าได้แค่เพียงเจ้าบ่ทิ้งไปอ้ายพร้อมให้เธอหมดทั้ง ใจ
กลับมาพบกันในช่วงท้ายของรายการนะคะ วันนี้ดิฉันก็จะพาพวกเราไปทราบเรื่องราวเกี่ยวกับพื้นที่ชุ่มน้ำกับความสามารถในการกักเก็บคาร์บอนค่ะ คุณผู้ฟังคะ คุณผู้ฟังทราบไหมคะว่าพื้นที่ชุ่มน้ำมีความสามารถในการกักเก็บคาร์บอนค่ะ วันนี้นะคะ หลันก็จะมาเล่าเรื่องราวในประเด็นนี้ให้ทุกท่านได้ฟังกันค่ะ พื้นที่ชุ่มน้ำค่ะเป็นแหล่งอุดมสมบูรณ์ไปด้วยความหลากหลายของระบบนิเวศ มีงานวิจัยจากประเทศอังกฤษค่ะ ระบุว่าพื้นที่ชุ่มน้ำสามารถกักเก็บคาร์บอนในดินได้ถึง หนึ่งหมื่น ตันต่อปีเลยนะคะ คุณผู้ฟัง ในวันนี้ค่ะเราจะพูดกันถึงพรุค่ะหรือว่าบางคนก็จะเรียกว่าป่าพรุนั่นเองนะคะซึ่งถือว่าเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำประเภทหนึ่งค่ะพรุถือเป็นแหล่งกักเก็บมวลชีวภาพทั้งทางบนดินและใต้ดินนะคะมีการกักเก็บคาร์บอนอินทรีย์ในดินจำนวนมาก โดยทั่วไปค่ะดินพรุจะประกอบด้วยอินทรีย์วัตถุมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ สารอินทรีย์นี้ค่ะสลายตัวช้ามากภายใต้ภาวะไร้อากาศหรือภาวะที่ถูกน้ำท่วมขังทำให้ดินพรุมีความสามารถในการกักเก็บคาร์บอนค่ะคุณผู้ฟัง แต่ในปัจจุบันค่ะมีการระบายน้ำจากพรุมาใช้ประโยชน์เพื่อการเกษตรในหลายๆพื้นที่ ทำให้ระดับน้ำในพรุลดลงค่ะดินพรุมีโอกาสสัมผัสกับออกซิเจนและเกิดการสลายตัวทำให้เกิดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เข้าสู่สิ่งแวดล้อมมากขึ้นเมื่อผิวดินแห้งโอกาสการเกิดไฟก็จะเพิ่มมากขึ้นซึ่งไฟที่เผาไหม้ในพรุที่มีการระบายน้ำออกจะเผาไหม้เอาชีวมวลทั้งทางบนดินและทางใต้ดินนะคะทำให้เกิดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และก๊าซเรือนกระจกอื่นๆเข้าสู่สิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะคุณผู้ฟัง พรุควนเคร็งนะคะเป็นพื้นที่ที่มีดินพรุมากกว่า สองแสนหนึ่งหมื่น ไร่ค่ะ เป็นป่าพรุเขตร้อนที่เป็นหนึ่งในแหล่งกักเก็บคาร์บอนที่ดีที่สุดของระบบนิเวศบนบก ป่าพรุควนเคร็งเป็นป่าพรุใหญ่ที่เป็นอันดับสองของประเทศไทยและเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของทั้งสัตว์บกและสัตว์น้ำนะคะนอกจากนั้นค่ะพื้นที่นี้ก็ยังมีความสำคัญต่อชุมชนท้องถิ่นอีกด้วย พรุควนเคร็งค่ะมีการใช้ประโยชน์ต่อเนื่องกันตั้งแต่อดีตทำให้พื้นที่บางส่วนเสื่อมโทรมอีกทั้งมีการสร้างคลองระบายน้ำจากพรุมาใช้ทำการเกษตรทำให้ปริมาณน้ำในพรุลดลงค่ะเมื่อดินพรุสัมผัสอากาศเกิดการสลายตัวและปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นอกจากนี้ค่ะยังเสี่ยงต่อการเกิดปัญหาไฟป่าดังนั้นทาง New Forest Asia และวนศาสตร์ชุมชนแห่งภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก จึงได้ร่วมกันพัฒนาโครงการอนุรักษ์และฟื้นฟูภูมิทัศน์พรุควนเคร็งผ่านกลไกการเงินแลกเปลี่ยนคาร์บอนเครดิตขึ้น โดยในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะกรมทรัพยากรน้ำโดยกองอนุรักษ์ทรัพยากรน้ำได้พูดคุยหารือกับผู้แทนของ New Forest Asia และที่ปรึกษาโครงการเพื่อหารือการสร้างความร่วมมือในการพัฒนาโครงการในอนาคตร่วมกัน ปัจจุบันค่ะโครงการดังกล่าวกำลังอยู่ในขั้นตอนของการเตรียมการมีการศึกษาความเป็นไปได้และรับฟังข้อเสนอจากผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในพื้นที่ค่ะ ทั้งนี้ในอนาคตนะคะหากโครงการดังกล่าวได้รับความเห็นชอบจากพื้นที่รวมถึงหน่วยงานที่ดูแลพื้นที่ตามกฎหมายเช่นกรมป่าไม้และกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชแล้วกรมทรัพยากรน้ำจะสามารถเข้าไปมีส่วนร่วมในการพัฒนาโครงการดังกล่าวโดยเป็นผู้ให้ข้อมูลและเสนอแนะในฐานะของหน่วยงานดูแลเรื่องพื้นที่ชุ่มน้ำต่อไปค่ะ คุณผู้ฟังสามารถเข้าถึงข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับพื้นที่ชุ่มน้ำ อนุสัญญาว่าด้วยพื้นที่ชุ่มน้ำ กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการพื้นที่ชุ่มน้ำ การจัดทำข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการพื้นที่ชุ่มน้ำ การแก้ไขปัญหาที่อาศัยธรรมชาติเป็นฐาน รวมถึงสารคดีพื้นที่ชุ่มน้ำที่น่าสนใจได้ทางเว็บไซต์ wetland dot d w r dot go dot t h slash wetland ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากกองอนุรักษ์ทรัพยากรน้ำด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เวลาของทางรายการก็หมดลงแล้วค่ะ พบกับรายการน้ำคือชีวิตได้ใหม่ทุกวันจันทร์และวันอังคาร เวลา เก้านาฬิกาสิบนาทีจนถึงเวลา สิบนาฬิกา ท่านสามารถรับฟังรายการย้อนหลังได้ทางช่อง YouTube รายการน้ำคือชีวิต ติดตามข่าวสารจากกรมทรัพยากรน้ำได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดี ดับเบิลยู อาร์ ดอท จี โอ ดอท ที เอช ติดตามรายงานสถานการณ์น้ำหลากดินถล่มได้ทางแอปพลิเคชัน อี ดับเบิลยู เอส ดี ดับเบิลยู อาร์ คุณผู้ฟังสามารถติดตามและให้กำลังใจพวกเราได้ทาง เฟซบุ๊ก กรมทรัพยากรน้ำนะคะ คุณผู้ฟังท่านใดมีข้อสงสัยข้อเสนอแนะ สามารถติดต่อหาเราได้ใน Inbox Facebook Fanpage กรมทรัพยากรน้ำ หรือหากคุณผู้ฟังมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องน้ำ ต้องการคำปรึกษาคำแนะนำ สามารถโทรหาเราได้เลยค่ะที่สายด่วน หนึ่งสามหนึ่งศูนย์ กดห้า ทรัพยากรน้ำมั่นคง ประชาชนมั่นใจ ใช้ประโยชน์ยั่งยืน วันนี้ดิฉันธนัทพัฒน์ทองอนุพงศ์ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ชอบบรรยากาศในที่ทำงานกรมน้ำร่วมงานกับเพื่อนรู้ใจ จะหาสุขใดไม่มีเปรียบปรานเลิศล้ำความดีเพื่อนพ้องน้องพี่หยอกเย้าเล่นกัน ทำงานเหมือนดังสวรรค์ชั้นโสดาบันแห่งวันเบาเบา ของกินหาง่ายมีของมากมายที่ริมชน อยู่ด้านหลังของกรมข้างๆก็เป็นกระทรวงของเรา มีน้ำอัญชันมีผัดสะตอมีน้ำมะนาว อาหารรสเด็ดถูกใจสาวๆ มีทั้งหวานข้าวยกเว้นกลางคืน ชั้นสิบหน่วยงานเขามีชื่อย่อคือสอทสถ้าเน็ตไม่พอเขาพร้อมหยิบยืน รวบรวมแผนงานกองยุทธศาสตร์ยัดยืน ส่วนช่วยและหน่วยงานอื่น ล้วนเป็นตัวยืนทำงานว่องไว ฉันก้าวเลขดีอธิบดีคอยบัญชาการ มีปัญหาเรื่องน้ำ ท่านจะคอยแก้ปัญหาให้ กลุ่มกพรจริยธรรมตรวจสอบภายใน ผู้ตรวจความรู้มากมายร่วมจิตร่วมใจสหายทอนอ
ชั้นแปดสำนักเลขานุการ หน้าที่คอยประสานติดต่อแผนงานเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ สถานที่ตั้งอยู่ข้างๆคือกองวิจัย เขามีศูนย์เตือนภัยเมื่อน้ำมากมายฉันจำได้ดี ก่อนไปชั้นเจ็ดแวะชั้นสิบเอ็ดกันเถอะพี่น้องไปดอมดอมมองมองศูนย์เมขลาเขาว่ายิ่งใหญ่ ทั้งจอทีวีที่นั่งก็เหมาะวิเคราะห์เตือนภัย ให้ชาวบ้านปลอดภัย รายงานว่องไวมั่นใจทอนอ จากชั้นสิบเอ็ดลงมาชั้นเจ็ดเหมือนสวรรค์ คือกองจัดสรรน้ำคอยบริการแบ่งปันน้ำให้ นิเวศสืบสานพื้นที่อนุรักษ์แหล่งน้ำใช่ใคร พวกเราชื่นใจ ซึ้งดวงฤทัยสหายทอนอ ชั้นหกมาพบส่วนงานบุคคล เขาคอยสืบค้นดันด้นหาคนมาให้ พัฒนาคนพัฒนางานเรื่อยไป กองพัฒนาแหล่งน้ำก้าวไกลทำงานมากมายมั่นใจทอนอ
มาถึงชั้นห้าอากาศดีดีห้องท่านรองอธิบดีมีนิติการคอย support ให้ทำข่าวถ่ายรูปประชาสัมพันธ์ว่องไวกองพัฒนาแหล่งน้ำมั่นใจพวกเราสุขกายได้ทอนอ
ร้องเรียนชั้นหนึ่งพร้อมให้ข้อมูล เชิญได้ที่ศูนย์พวกเรานั่งรอหน้าตายิ้มชื่น ถ้าออกไปไหนสวดยานพึ่งได้ยกเว้นกลางคืนรับส่งหนังสือ รวมทั้งเรื่องอื่นเรามีตัวยืนคือสารบัญ
ส่วนภูมิภาคผลงานเขาก็เด็ดตั้งแต่หนึ่งถึงสิบเอ็ดหน่วยงานประสานมาได้น้ำท่วมน้ำแล้งหรือว่าน้ำแห้งพวกเราสู่ภัยพัฒนาแหล่งน้ำทั่วไทยชาวบ้านสุขใจยกให้ทอนอ
เพราะน้ำคือชีวิต กรมทรัพยากรน้ำ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เราอนุรักษ์ฟื้นฟูและพัฒนาแหล่งน้ำในพื้นที่เกษตรน้ำฝน โดยการมีส่วนร่วมของประชาชน พร้อมทั้งการติดตามเฝ้าระวังการเตือนภัยน้ำล่วงหน้า น้ำป่าไหลหลาก ดินถล่ม ป้องกัน สนับสนุน บรรเทาภาวะน้ำแล้งน้ำท่วม และพัฒนานวัตกรรมเพื่อนำมาใช้ในการจัดการทรัพยากรน้ำอย่างยั่งยืนกรมทรัพยากรน้ำ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม พร้อมให้คำปรึกษาด้านทรัพยากรน้ำ โทร ศูนย์ สอง สอง เจ็ด หนึ่ง หก ศูนย์ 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 หรือ หนึ่งสามหนึ่งศูนย์ กด ห้า